สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้มาดูดวงให้ทุกคนเหมือนเดิม คนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่ อ่า
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
วชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
ว
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์แชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีสามวันนะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวัน เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดู ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้น ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะไปดูข้างหน้านี้นะคะขอความโอนก่อนดูนะคะถ้าสนใจทักมานะคะ
ผมบอกแล้วนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละคำถามไปเองนะ นะถึงแม้จะเข้ามาถามเออถึงแม้จะมีคนเข้ามาถามแต่ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละคำถามไปเองนะครับ
มีคนถามมาหรอ
นะ
บอกดิอ่าตามขั้นตอนนะคะเราบอกไปแล้วนะคะก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว เอ
เอาดีๆอ่ะท็อปเขาจะได้พิมพ์
อ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแต่ไอ้แค่แค่แชร์ยังลำบากก็ถือว่าสละคำถามไปแล้วกันง่ายสุดผมพูดอย่างนี้แล้วนะ ตรงๆตัวไม่ยากอะไรหรอกเอาตรงๆเลยแค่แชร์แชร์ไม่ได้ก็สละไป นะจบเรื่อง
ถ้าอยากแชร์ให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีนะคะกลุ่มไพ่ยิปซีที่มี สี่หมื่น คนนะคะแล้วก็กลุ่ม ชุมนุมโหราศาสตร์ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ไพ่ยิปซี ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สามเพจนี้อาจารย์เป็นแอดมินเองนะคะไพ่ยิปซีที่มีรูปสีฟ้าที่เป็น สมาชิก สี่หมื่น คนนะคะ ต้องบอกละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีไพ่ยิปซีหลายกลุ่มนะ หมายถึงว่าคนอื่นเขาก็มีของเขา ของเราไพ่ยิปซีสั้นๆเลยนะคะ แล้วก็มี สี่หมื่น คนนะคะ เป็นรูปสีฟ้านะคะ
นะใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ จบนะง่ายสุดนะ
ตึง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  เอ๊ะมันหมดแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ย ต้องอ่าน อ่ะแชร์ไปหมดแล้วนะคะ มีคนมาถามแล้ว แต่ อ่าเจอแล้วค่ะ คุณมีผู้แชร์ แชร์แล้วค่ะฟัง ยี่สิบเจ็ด พี่ยุ้ยเจ้านายเก่า ตอนนี้คิดยังไงกับเรา ตอนที่ลาออกจบไม่ค่อยสวย แต่เราชอบเขาที่เป็นคนเก่ง
เขาก็มองเราว่าเราเป็นคนมีความสามารถอยู่วันยังค่ำนะ ว่าไปนะครับนะ
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ และ
มองมองว่าเป็นคนฉลาดนะคะ
และ นะ
เอ่อ คิดยังไงกับเรา คิดว่าคุณเป็นคนฉลาดอะแหละแล้วแล้วก็เหมือนกับว่า อันนี้เป็นไพ่แบบคนคงแก่เรียนความรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นแนวแนวนั้นนะคะ
อืมอืมอืม
แชร์แล้วค่ะหญิงสี่สิบทหารที่คบอยู่เขาจริงใจไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะว่าเขาจริงใจไหมไพ่บอกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนเลย
เขาไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ แล้วไม่รู้จะเลือกอะไรดี แล้ว
มันไม่มีอะไรแน่นอน
เขาน่าจะแบบสับสน แล้วก็แบบ พูดไปจะเลิกกันไหม
ไม่ต้องพูดอะไรมากก็บอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนจบไปแค่นั้นง่ายสุด
คือ คือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือพูดพูดให้มันพูดให้มันแบบซอฟต์ที่สุดก็คือไม่มีอะไรแน่นอนแค่นั้นแหละง่ายสุด
อืม
อืม บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
คือถ้าอยากรู้เรื่องดวงเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยมาดูส่วนตัวเหมาเป็นรายสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีได้นะคะ
เอาให้ละเอียดเลยดีกว่ามันกว่าเยอะ
ถ้าดูไพ่ยิปซีเนี่ยเรื่องความรักดูได้นะคะ
อืม
ห้าร้อยก็ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย พอใช้ได้อยู่นะ
เออ เออ
อืม
มาเข้ามากันได้นะ กดแชร์ออกไปแซ่
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพัน เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม มา เร็วเซ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะในเวลานี้ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะมาดูดวงเหมือนเดิม เวลาให้ถามคนละหนึ่งคำถามอ่ะควรถามดูตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะถ้ามันไม่มีคำว่าสดอ่ะแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วอืม นะ เข้ามากันได้ก็เวลาเนี้ยแหละ นะเอาเข้ามากันได้
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาไพ่ครอบคลุมแล้วเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อ่า
ใครสนใจดูดวงนะคะ ดูคำว่าสดสีแดง ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่ สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังไม่สามารถไม่สามารถถามได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคำว่าสดสีแดงให้รีบถามนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลานะคะ
เอาเข้ามากันได้นะครับนะ อืม
แดดส่องเหรอ
อืม ถ้าไม่มีฝนแดดจะส่องฤดูนี้ นะเอาละเดี๋ยวดูเวลาก่อน กี่นาทีแล้ว นะ
แชร์แล้วค่ะสี่สิบถามมาแล้วนะ
ถามไปแล้วมาอ่ะนะมา ก็ติดต่อนะครับดูดวงนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
นะตามนี้ครับ
และรับครอบครูด้วยค่ะ
นะตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังกันนะว่า นะยุคนี้มันยุคมูนะครับนะนี่ครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงอยากจะถูกหวยนะ ก็บูชาหน่อยครับนะนี่คือองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชใครๆก็อยากได้ลาภอะครับนะแต่ถ้าเราไม่มูมันก็อยู่ลำบากนะยุคปัจจุบันนี้
มีหลายอันมีหลายองค์
เออเออนะ
เอาสีทองมั่งสีทอง
อ่าอ่าอ่า
แบบเนี่ยบ่วงหน้าขบาทก็มีนะคะ
นะอ่ะนี่ครับนะอันนี้เป็นอาวุธของพญานาคโดยตรงนะครับนะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเรื่องทรัพย์พานบุญเนี่ยเคยยืมนะครับนะ ยืมพญานาคชื่อพญานาคองค์สามสีเนี่ยเอาไป เอ้ยพญานาคอ่ะชื่อพญานาคอ่ะนะเอ่อยืมยืมยืมไปยืมบ่วงไปแล้วไปใช้ใช้จับอะไรรู้ไหมจับ นางกินรีได้อันนี้เรื่องจริงนะครับนะก็ อันนี้เป็นอาวุธอาวุธแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่อาวุธพญานาคประเภทนี้สามารถที่จะ เอ่อเสริมเสริมโชคลาภทรัพย์นะสามารถทำมาหากินคล่องนะ ขึ้นได้นะครับนะอ่ะมา ไม่มีใครถามอะไรแล้วใช่ไหมเวลาก็หมดแล้วนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกร